เที่ยวบินกักตัวฟรีจากเนเธอร์แลนด์กลับไทยเดือนกุมภาพันธ์หกสี่โดย KLM ดับกระแสเลยนะที่บอกว่า KLM จะหยุดบินระยะไกลเนี่ย ก็เดือนกุมภาพันธ์นี่ไงยังมีเที่ยวบินของสถานทูตอยู่เลยฉะนั้น KLM ยังบินตามปกติแล้วก็เที่ยวบินพิเศษนี้ที่กักตัวฟรีนี้ก็จะมีวันที่สิบสองกับยี่สิบหกกุมภาพันธ์ ครับสองวันเท่านั้นแล้วก็ขั้นตอนก็คือเพื่อนๆไปนี่นะอันนี้คือหน้าเว็บไซต์ของสถานทูตเดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วก็พอเราให้เลื่อนลงไปตรงนี้นี่นี่ลงทะเบียนเที่ยวบินของวันที่เท่าไหร่ก็จิ้มไปนะก็อันนี้สิบสองกุมภาสีชมพูแล้วก็ยี่สิบหกกุมภาสีฟ้า พอเราจิ้มไปปุ๊บก็นี่ อ่าเขาบอกว่าจะเปิดในวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมเวลา สิบนาฬิกาฉะนั้นกว่าวิดีโอนี้จะลงก็คงใกล้จะเปิดแล้วหรือเปิดไปแล้วอะไรเงี้ยนะฉะนั้นก็นะไปลงทะเบียนได้เลยถ้าเกิดคนที่จะกลับในวันที่สิบสองกับยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับส่วนของมีนาคมก็เดี๋ยวรอไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน คือพอดีจะมีคนถามอยู่เรื่อยว่าอ่ะแล้วของเดือนถัดไปล่ะอะไรเงี้ยก็เขาก็ประกาศกันเป็น step step ไง ก็ขอทวนนิดนึงตามขั้นตอนสถานทูตนะครับก็อันนี้เป็นการกักตัวฟรีนะก็โดยใช้สถานกักตัวของรัฐก็คือ state quarantine เท่านั้นนั่นหมายความว่าอ๋อได้เฉพาะคนไทยนะย้ำได้เฉพาะคนไทยคนต่างชาติไม่เกี่ยว แล้วก็เราไม่สามารถเลือกได้นะว่าจะจะไปพักที่ไหนก็คือเขาส่งไปไหนเราก็ ต้องไปที่นั่นแหละอาจจะเป็นใน กรุงเทพสมุทรปราการหรือโชคดีหน่อยก็ไปอยู่ชลบุรีอะไรเงี้ยต้องแล้วแต่ดวงแล้วก็วิธีการก็คืออ่าเราก็ต้องรอเขาเปิดลงทะเบียนก่อนซึ่งจะเปิดลงทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็คงจะเปิดไปแล้ว ก็มีการเปิดลงทะเบียนทั้งหมดสองรอบก็คือรอบแรกหมายถึงว่าสองเที่ยวบินนะไม่ใช่สองรอบก็คือ เค แอล แปดหนึ่งห้า เที่ยวบินวันที่คือออกจากเนเธอร์แลนด์วันที่สิบสองกุมภาพันธ์เวลา สองทุ่มห้าสิบห้านาที ปิดลงทะเบียนเมื่อเต็มฉะนั้นก็ถ้าช้าแล้วมันเต็มก็ก็ก็คือเต็มไง <laughs> ก็ต้องไปหวังอันถัดไปก็คือยี่สิบหกกุมภาพันธ์ เค แอล แปดหนึ่งห้า เหมือนกันแล้วก็เครื่องบินออกก็คือ สองทุ่มห้าสิบห้า ปิดลงทะเบียนเมื่อเต็มหรือไม่เกินวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตามหน้าจอคือจะต้องลงทะเบียนไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นสถานทูตเขาก็จะส่งอีเมลแจ้งภายในสองวันทำการนะเนี่ยตามข้อสี่นี้ก็คือพอลงทะเบียนสำเร็จก็จะได้อีเมลยืนยันจาก Google Form ไม่ใช่จากสถานทูต แล้วก็ภายในสองวันทำการตัวตัวแดงนี้ท่านจะได้รับอีเมลจากสถานทูตแจ้งละเอียด ว่าจะไปซื้อตั๋วอย่างไรรวมถึงทุกคนที่จะกลับไทยนะหรือจะเข้าไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติจะต้องขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทย อันนี้นะครับเอามีทำคลิปเอาไว้เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอรีวิวแบบละเอียดวิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทย เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ก็คือไปศึกษาได้เลยอ่ามันจะมีอยู่สอง step นะสรุป step แรกก็คือ เราก็กรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทยแล้วก็รวมถึงเบอร์โทรแล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลของบุคคลอ้างอิงใครก็ได้ในประเทศไทย แล้วก็จะได้รหัสหกหลักมาแล้วก็ภายในสามวันทำการก็จะให้ไป step ที่สองก็คือไปอัปโหลดตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบยืนยันการกักตัวฟรี นะก็ลองลองถามสายการบินดูพอสถานทูตเขายืนยันมาปุ๊บดูขั้นตอนเขาอ่าส่วนใหญ่จะต้องใช้ใบยืนยันกักตัวฟรีด้วยถ้าไม่ได้ก็ต้องลองถามสายการบินหรือถามสถานทูตคือปกติที่เราทำคลิปของประเทศอื่นเนี่ยอย่างลูฟทันซ่าหรือว่าการบินไทยก็จะต้องมีใบยืนยันกักตัวฟรีแต่นี้คือเราไม่รู้มีหรือเปล่าเพราะว่าสถานทูตไม่ได้บอกลองถามดูส่วนใหญ่จะต้องมีนะ ใบยืนยันกักตัวฟรีเพราะว่าจะต้องเอามาอัปโหลดในขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนที่สองคือการอัปโหลดตั๋วเครื่องบินของ KLM แล้วก็ใบยืนยันกักตัวฟรีแล้วหลังจากนั้นก็คือประมาณสามวันทำการเหมือนกันก็จะได้ COE นี้มา อ่าแล้วตรงนี้ไม่ใช่เที่ยวบินกักตัวฟรีนะเป็นการซื้อตั๋วเครื่องบินใช้งานตามปกติเพื่อนๆสามารถดูได้ใน gonoguide dot com slash ticket ถ้าเกิดใครซื้อตั๋วใช้งานตามปกติเนี่ยใครทำไม่เป็นก็เป็นบริการช่วยตรงนี้ แล้วก็สำหรับตั๋วเครื่องบินแบบกักตัวฟรีเนี่ย ถ้าเกิดใครติดต่อไม่เป็นต้องการให้ GoNoGuide ช่วยก็ติดต่อได้ก็คือดูลิงก์ทั้งหมดที่ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็สรุปนิดนึงว่าก่อนขึ้นเครื่องบินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะพอเราได้ COE มาปุ๊บ ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบินเอกสารที่เราต้องมีสำหรับเที่ยวบินกักตัวฟรีนะ อ่าก็คือใบ COE ที่ได้มาแล้วก็พาสปอร์ตแล้วก็แบบฟอร์ม ที แปด ก็คือแบบฟอร์มของสนามบิน ซึ่งในหน้านี้จะมีให้ดูอยู่เหมือนกัน นี่นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างหัวข้อเอกสารที่ใช้ขึ้นเครื่องบินช่วงโควิด อ่าก็คือเนี่ยแบบฟอร์ม ที แปด แล้วก็ตัว Fit to Fly ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเครื่องออก จริงๆใช้แบบฟอร์มไหนก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างนะที่ให้โหลดแต่ว่ามันจะต้องมีคำว่า Fit to Fly อยู่ในใบด้วยบางคนไม่มีไงก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเครื่องคือจะหัวข้อยังไงก็แล้วแต่ต้องมีคำนี้อยู่ในใบด้วย อ่าก็คือหมดแล้วนะครับแบบฟอร์ม ที แปด นี่เราดาวน์โหลดมาปริ้นแล้วก็กรอกเอง ก็สรุปว่ามีอยู่สองวันนะครับสิบสองกับยี่สิบหกกุมภาพันธ์แล้วก็ต้องลงทะเบียนกับสถานทูตก่อนหลังจากลงทะเบียนไม่เกินสองวันก็จะได้รับอีเมลยืนยันว่าจะต้องทำยังไงต่อไปซื้อตั๋วที่ไหนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ